จะเป็นอย่างไรถ้าใช้ซูเปอร์คนเถื่อนและซูเปอร์พลธนูออกปล้น มันจะจำหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้า วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการปล้นบ้าน สิบเอ็ด โดยใช้สูตรที่แก้วยังไม่เคยใช้มาก่อน ก็จะเป็นการใช้ซูเปอร์คนเถื่อนและซูเปอร์พลธนู เราจะมาเล่นกันนะครับ มาดูกันว่าสามดาวทำได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน ฐานที่ใช้เราจะใช้เป็นซูเปอร์คนเถื่อน ยี่สิบ ตัวซูเปอร์พลธนู สิบ ตัว มังกรน้อย หนึ่ง ตัว และโกเลมน้ำแข็งอีก สอง ตัว น้ำยาที่ใช้เราจะใช้เป็นเพิ่มเลือดสองขวด บ้าสองขวดแช่แข็งสองขวด พิษหนึ่งขวด ฐานแข็งขอเป็น ยักษ์หนึ่งตัว ปลาหินห้าตัว บ้าหนึ่งขวด และเครื่องจักรใช้เป็นเครื่องยิงเดอะล็อกครับ ท่านผู้ชมชื่นชอบผลงานของช่องแก้วกล้า คุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนช่องแก้วกล้าได้ด้วยนะครับ เพียงเข้าเกม Clash of Clans กดไปที่ปุ่มด้านข้างด้านขวามือล่าง เลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลย จะมีแถบเมนูบูธผู้สร้าง ให้ผู้ชมกดปุ่มใส่รหัสครับ จากนั้นกรอกรหัสแก้วกล้า K L A W K L A แก้วกล้า จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลย จากนั้นกดปุ่มส่งรหัสครับ โค้ดนี้ทำงานอย่างไร เวลาที่คุณผู้ชมใช้โค้ดแก้วกล้า แล้วเติมเพชร เติมแพ็กเกจ เติมบัตรทองคำ แก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆ จากทุกการเติมผมชม ซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้ไปพัฒนาช่องดีขึ้นไป ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่สนับสนุนช่องแก้วกล้าตลอดมา ขอบคุณจากใจจริง เจอบ้างนี้แล้วนะครับ ถามว่าสูตรนี้ สูตรซูเปอร์คนเถื่อน และซูเปอร์พลธนูโจมตีอย่างไรนะครับ เราจะดูไปที่ป้อมอินทรีนะครับ ถ้าแก้วเล่นแก้วจะเล็งไปที่ป้อมอินทรีนะครับ ว่าว่ามันอยู่ตรงไหน เราจะเข้าได้ยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แก้วจะเข้าทางด้าน ด้านขวาบนนะครับ ก็จะยัดเข้ามานะครับ โดยเราจะใช้ baby ลงไปก่อน เพื่อที่จะทำการตัดทางด้านข้างครับ ก็จะปล่อย baby ลงไป แล้วก็ใช้ซูเปอร์คนเถื่อนครับลงไปด้านบน ซูเปอร์คนเถื่อนก็จะบ้าคลั่งครับ แก้วไม่แน่ใจนะครับว่ากี่วินาทีแรกครับ ไม่แน่ใจว่าสิบวินาทีหรือเปล่า ที่มันบ้าคลั่งครับ ก็จะโจมตีเข้าไป แล้วก็เราจะเข้ากันนะครับ โดยทำการใช้ก้นแข็งลงไปนะครับ ปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไป ใช้ King Queen Warden ลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยซูเปอร์พลธนูลงไปนะครับ เราจะปล่อยซูเปอร์คนเถื่อนลงไปตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับ แล้วก็จะปล่อยเพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดเลย ถ้าเราจะเข้าไปในการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานทุกอย่างเลยนะครับ มีซูเปอร์มนูครับอยู่ด้านนอก เราอาจจะทำการใช้ยาบ้าลงไปอีกหนึ่งขวดได้เลย แล้วก็ปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับ แช่แข็งไปที่ป้อม Inferno X-Bow Mortar นะครับ แล้วก็ใช้ skill อีโทโทลงไป ตอนนี้เราก็ทำการโจมตีได้นะครับใช้ยาบ้าไปหนึ่งขวดเลยปลายหินที่ออกมาจากเครื่องยิงเดอะร็อกครับก็จะโจมตีได้เป็นอย่างดี เราทำการใช้ซุปเปอร์คนเถื่อนอ้าวทำไมมันไปโจมตีด้านบนน่ะแก้ปล่อยช้าไปนิดนึงเนาะควรจะปล่อยให้มันเข้าไปตรงกลางครับเราจะพังตรงกลางเพราะตรงกลางครับก็คือแก่นแก่นเนี่ยจะมีบ้าน เอ็กโบ อินโฟอินซีครับถ้าเราพังตรงกลางได้ครับทุกอย่างก็ง่ายแล้วนั่นเอง ก็จะโจมตีต่อไปครับซึ่งด้านล่างครับมีซูเปอร์พลธนูของเราครับอยู่สามตัวครับซูเปอร์พลธนูสามารถที่จะยิงชิ่งอ่าไม่ใช่ชิ่งสิยิงเป็นเส้นตรงครับยิงกระสุนออกไปเป็นเส้นตรงได้ไกลถึงสิบช่องเลยและถ้าผ่านอะไรครับมันจะทำความเสียหายเท่ากันหมดเลย ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษเนาะส่วนพระเอกของแก้วนะครับซูเปอร์คนเถื่อนอยู่ไหนเอ่ยซีแง่แกตายหมดแล้วมั้ง ก็น่าจะใช่ครับโอเคอุตส่าห์จะมาพูดคุยนะครับว่าว่าเป็นอย่างไรเนาะดูเหมือนว่าเราจะได้มาสองดาว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ได้มา เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้สามดาวแหละใช่ไหม ก็น่าจะใช่เนาะโอเคน้ำคิงของเราก็จะเปิดกำแพงเข้าไปนะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายมือเพื่อที่จะโจมตีกับโรงผลิตทหารด้านซ้ายมือนั่นเองเราก็ได้มาสามดาวสอง สามสามสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับโอเคสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ดีและง่ายด้วยนะครับแล้วก็เก็บสามดาวได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมกันต่ออีกสองตาไปดูกันว่าแก้วจะยังคงได้สามดาวหรือไม่ไปลุยกันเลย มาชมมาที่สองกันต่อนะครับเจอบ้านทรงนี้ก็อยากโจมตีเนาะเพราะว่ามีผู้กล้าตันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น King Queen Warden เราจะมาเล่นกันนะครับถามว่าจะเข้ายังไงถ้าเป็นแบบนี้นะครับแก้วอาจจะเข้าไปที่ ด้านซ้ายหรือด้านขวาครับแก้วอาจจะไม่ได้เข้าตรงที่ป้อมอินซีตรงๆอย่างที่แก้วบอกไปตอนแรกครับเพราะแก้วไม่อยากจะเจอป้อมอินโฟพร้อมกันนั่นเอง แก้วเอาเป็นว่าแก้วจะเข้าทางด้านซ้ายมือละกัน เอ้ยเราต้องดูไปที่บ้านด้วยเนาะอาจจะต้องเป็นซ้ายล่างนะครับเพื่อที่จะเจาะเข้าไป ยากนะยากนะอาจจะไม่ได้บ้านนะครับก็จะวัดใจกันไปเนาะใช้ Baby Dragon ลงไปด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปนะครับ แก้วไปดูมาแล้วนะครับว่าซุปเปอร์คนเถื่อนครับแปดวินาทีแรกครับแปดวินาทีแรกมันจะวิ่งไวและโจมตีแรงขึ้นนั่นเอง ก็จะเป็นความสามารถพิเศษของซุปเปอร์คนเถื่อนนั่นเอง โอเคเราจะเข้าไปกันนะครับโดยปล่อยโกแข่งลงไปนะครับใช้ King ยิงเดอะร็อกลงไป King Queen Warden นะครับแล้วก็จะปล่อยซุปเปอร์คนเถื่อนลงไปนิดนึงเดี๋ยวเราลืมมาปล่อยลงไปเนาะแล้วก็จะปล่อยลงไปเยอะเลยใช้ซุปเปอร์พลูลงไปนะครับ ปล่อยอาป้าเพิ่มเลือดลงไปนะให้กับทางเราก็จะเข้าไปกันครับแก้วขอซูมออกเลยเนาะ แล้วก็จะทำการใช้ เพิ่มเลือดลงไปด้านขวานะครับปล่อยซูเปอร์คนเถื่อนลงไป ปล่อย skill อิทโทลงไปเลย แล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปนะครับ ตรงนี้หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินอ่าป้อมเอ็กโบนะครับอยู่ด้านใน skill มาเลยต้องมาแล้วนะครับ แล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินฟูโนนะครับใช้ยาบ้าลงไปที่ ที่ไหนดี ตรงกลางแล้วกัน จะได้ใช้ปลาหินนะครับโจมตีได้แรงขึ้น ก็จะสักเข้าไปเนาะ คือสุดนี้มันเล่นง่ายครับ คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าที่เองได้สามดาวเนี่ย เพราะว่าเองมีฐานแคนและมีน้ำยา มีเครื่องจักรครับ ก็ถูกต้องครับ ไม่ผิดเลย ถ้าเรามีฐานแคนนะครับ มันก็จะช่วยให้เราโจมตีได้ดีขึ้นนะครับ แน่นอนครับเกมแคน ถ้าเรามีฐานแคนครับ แล้วไม่ขอฐานแคน มันก็คงจะจะไม่ใช่เนาะ ฉะนั้นนะครับก็ขอฐานแคนไป ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ให้ขอไปนะครับ จะช่วยให้โจมตีได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยนะครับ ในตาที่สอง เราได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่สามกันต่อเลย มาชมมาที่สามกันต่อครับ เจอบ้านทรงนี้เป็นบ้านทรงแปลกๆเนาะ ถามว่าจะโจมตียังไงครับ แก้วพอมองก่อนนะครับ ถ้าแก้วเข้าด้านขวานะครับ ฐานมันจะแตกๆออกไปนะครับ ฉะนั้นเราจะเข้าด้านซ้ายมือเจาะเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะพุ่งเข้าไปด้านในนั่นเอง ก่อนอื่นเลย เราจะทำการใช้ baby ที่มีครับลงไปด้านล่างเลย ก็ปล่อย baby ลงไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยพระเอกของเรานะครับลงไป ก็จะเป็นซุปเปอร์คนเถื่อนครับ ปล่อยลงไปเลย ก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับอ่ะปล่อยลงไปเพิ่มนะครับด้านล่างเลย โอเค จากนั้นครับเราจะทำการใช้โกแข็งลงไป แล้วก็ใช้เครื่องยิงเดอะร็อกลงไปนะครับ ปล่อยคิงควีนวอร์เดนครับ แล้วก็ปล่อยซูเปอร์พลธนูลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อย ทางฝั่งของ อ่าซูเปอร์คนเถื่อนลงไปนะครับ เราจะเจาะเข้าไปกัน ปล่อยลงไปหมดเลยนะครับ ใช้เพิ่มเลือดลงไป บาลงไปนะครับ ก็จะเข้าไปด้านในได้นะครับ จากนั้นทำการใช้ skill อีโต้ลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ skill มาริทูดา ปล่อยยาป้าลงไปตรงนี้เลย เพิ่มเลือดลงไปนะครับ แล้วก็แช่ไปหนึ่งที แช่ไปหนึ่งที โอเค ถ้าเรานะครับจะเข้าไปตรงกลาง และแก่นมันจะพังลงไปนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการโจมตีเนาะ ปล่อยยาบ้าไปหนึ่งคนเลย ก็จะให้ปลาหินนะครับบาคัง แล้วก็ปล่อยยาพิษลงไปนะครับที่ที่บ้านนะครับ โอเค ง่ายจริง ท่านผู้ชมอยู่บ้าน สิบเอ็ด ครับ แล้วก็สามารถที่จะ boost ซูเปอร์คนเถื่อนและซูเปอร์พนูด้านครับ ลองเอาไป war ดูนะครับ ลองซ้อมดูก่อน พอซ้อมเก่งแล้วนะครับ เอาไป war ดู แก้วว่าสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่เล่นได้ดีเลยนะครับ แก้วเราติดอกติดใจเลย แล้วก็สูตรนี้นะครับ สามารถที่จะใช้ปล้นได้เป็นอย่างดีเนาะ เพราะว่าราคาฝึกนะครับ มันจะไม่แพง ก็สามารถที่จะเอาไปใช้กันได้เลย กับการใช้ซูเปอร์พลธนู แล้วก็ซูเปอร์คนเถื่อนนะครับ ใช้ skill หายตรง queen อยู่ด้านบนนะครับก็จะซัดเข้าไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียบร้อยได้มาสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มและนี่นะครับก็เป็นสูตรซูเปอร์คนเถื่อนบวกกับซูเปอร์พลธนูครับเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมจะเล่นก็ลองดูที่แก้วเล่นและนำไปใช้ได้เลยท่านผู้ชมเอาไปใช้แล้วนะครับใช้ดีไม่ดีก็กลับมาคอมเมนต์บอกได้นะครับหรือว่าจะกดไลค์กดแชร์ให้แก้วก็จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับแก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ